สิ่งที่จะทำให้คุณใจฟูในช่วง เจ็ด วันนี้จะเป็นข่าวดีเรื่องอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงในช่วง เจ็ด วัน จักรวาลจะจัดสรรและส่งพลังงานใดกันมาให้คุณค่ะ Ace of the Pentacles นะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีทางด้านการเงินแบบฟลุกๆเข้ามา ใครที่รองานใหม่ๆ รอการติดต่อ รอการดีลงาน รอการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสในสิ่งนั้น บางคนอาจจะมีโอกาสได้เงินแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดคิด บางท่านอาจจะมีโอกาสได้รับของขวัญของถูกใจค่ะ คุณจะได้รับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโอกาสที่คุณจับต้องได้ ข่าวดีทางด้านการงานกำลังจะเข้ามา The Emperor นะคะ ได้ Energy ของ The Magician เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะได้ซึมซับ เรียนรู้อะไรบางอย่างใหม่ๆ พัฒนาตัวเอง รวมไปถึงบางท่านอาจจะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารจากผู้ใหญ่ ใครบางคนที่อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจ หรือเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทและมีส่วนสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ ตัวของคุณอาจจะเกิดการที่อาจจะได้ take course เรียนรู้ศาสตร์ใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเองให้ไม่อยู่กับที่ค่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นอีก เก้าเหรียญ การเงินไม่ติดขัดเลยนะคะ และดูแล้วการเงินอาจจะเป็นช่วงที่ทำมากได้มาก และคุณอาจจะมีความสุข เป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะอยากอยู่คนเดียว เพื่อชำระล้างอะไรบางอย่าง เรื่องที่เราเครียดและเราคิดมาก และเรื่องราวที่เรากังวลใจ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังใครบางคนที่ไม่รัก ไม่หวังดี หรือมิจฉาชีพอาจจะเข้ามาวุ่นวายได้ ต้องระวังค่ะ